สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอยังไม่มีหัวข้อ ขอให้ไพ่ช่วยบอกหัวข้อละกัน ขอให้พลังงานของคุณ ช่วยบอกว่าหัวข้อนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นมาขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้สักหนึ่งใบก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอดูพลังงานของคุณ พลังงานของคุณในตอนนี้กำลัง move กำลังขับเคลื่อน กำลังไปข้างหน้า ไปสู่เป้าหมาย มีเป้าหมายที่ชัดเจน รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร และกำลังเดินเข้าไปสู่เป้าหมายที่สำคัญของชีวิต ไม่ว่าเส้นทางนั้นมันจะยาวไกลแค่ไหนนะคะ ก็ขอให้คุณทำตามสัญชาตญาณ ทำตามเสียงของหัวใจ นั่นแหละถูกต้องแล้วเพราะคุณสังเกตว่าบางครั้งถ้าเราทำตามคนอื่นๆน่ะ ข้างในเราจะรู้สึกขัดๆนะบางเรื่อง แต่ถ้ามีคนอื่นๆ ผู้คนมากมาย ไกด์ไลน์ต่างๆ ที่เขาคอยบอกทางเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เออ มันใช่ มันน่าจะใช่ เราจะตอบสนองด้วยข้างในของเรา นั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง นั่นแหละคือการทำตามสัญชาตญาณ ที่แม่หมอพูดเนี่ย บางคนรู้สึกว่าสัญชาตญาณมันยังไม่ถูกเปิดออกมันอยากจะมีใครสักคนมาเป็นไกด์ไลน์ให้ อยากที่จะฟังอะไรหรืออยากที่จะฟังหรืออ่านข้อความใดๆที่ทำให้รู้สึกมันโปร่งโล่งแล้วมันไปตามสัญชาตญาณได้ ก็เป็นกรณีของคนที่กำลังอยากที่จะเปิดสัญชาตญาณด้วย หนึ่งเลย แล้วก็สำหรับคนที่เปิดแล้ว อืม เปิดแล้วไม่ว่าคุณจะฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือหรืออะไรก็ตาม ในตอนนี้สัญชาตญาณของคุณเปิด สัญชาตญาณคือการรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร ในความหมายของแม่หมอนะ ในในการตีความหมายที่อยากจะให้คุณเข้าใจง่ายๆเนี่ย คุณรู้ว่าตัวเองต้องต้องทำอะไรละ คุณรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยมันคืออะไร มันชัดเจน ถนนเส้นนี้มันชัดเจน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบโอ้โหสะดวกสบาย แต่คุณก็รู้ว่าคุณควรที่จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ตอนนี้ถนนเป็นแบบไหน ควรจะหลีก ควรจะหลีกตรงไหน ในเมื่อมันเจอทางตันก็เออเปลี่ยนเส้นทางใหม่สักหน่อยเพื่อให้ไปสู่เป้าหมาย และที่สำคัญ คุณไม่ต้องให้ให้ใครหรือคนอื่น มาคอยบอกไปซ้ายสิไปขวาสิ ไม่เลย คุณรู้ได้ด้วยตัวเองว่าถ้ารู้สึกอึดอัดเมื่อไหร่ มันก็ไม่ใช่เส้นทาง แต่ถ้ารู้สึกมีอุปสรรคและปัญหาแต่มันไม่ได้อึดอัด มันต้องการที่จะแก้ปัญหาและอุปสรรคที่มันอยู่ตรงหน้า มันพร้อมบุกพร้อมสู้พร้อมลุย เออ นั่นแหละ คือใช่เลย คือสัญชาตญาณของคุณ งงไหม มีใครงงไหม ถ้าไม่งง <laughs> หรือถ้างงก็ไปต่อแล้วกัน ถ้างงยังไงก็ต้องไปต่อนะ ถ้าไม่งงก็โอเค นี่แหละพลังงานของคุณกำลังจะมูฟไปข้างหน้า ตามสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าอุปสรรคและปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณก็สู้ได้อยู่แล้ว คุณก็พร้อมที่จะไปต่ออยู่แล้ว เหมือนฉลาดขึ้น มีไหวพริบมากขึ้น องค์ความรู้ถูกเปิดออก เจ้าของคลิปจะเข้าใจว่าองค์ความรู้ถูกเปิดออกมันเป็นแบบไหน มันเก็ตอะ มัน มันเก็ต มันสนุกกับการใช้ชีวิต มัน มันไม่มีอะไรนอกเหนือจากพลังงานในตัวคุณ คุณโฟกัสที่พลังงานในตัวคุณ โฟกัสที่ความสว่างไสวใน passion ของคุณ ไฟมาเต็มมากๆ แม่หมอเห็นดวงอาทิตย์สองดวงแล้วนะ สัญลักษณ์ infinity สองสัญลักษณ์ พลังงานของคุณดีมาก มั่นใจตัวเองไว้เลย สนุกกับความเป็นตัวเอง ไม่ต้องไปหดหู่ ไม่ต้องไปเศร้าใจ ไม่ต้องไป เขาเรียกว่า ไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปแคร์กับคนที่เขาเห็นต่าง พวกเราทุกคนจะเป็นแบบนี้แหละ ไม่ว่า ไม่ว่าจะในครอบครัว คนในครอบครัวหรือคนอื่น ย่อมมีความคิดที่เห็นต่างกันอยู่แล้ว แล้วบางครั้งเรายอมความคิดเห็นของคนอื่นนะเข้ามามีอิทธิพลกับเรา โดยที่กดความสามารถของตัวเอง กดศักยภาพของตัวเอง กดความเป็นตัวเอง ลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ณตอนนี้คุณต้องต้อง เขาเรียกพังงาดขึ้นมา ไม่ได้ว่าไปจะต้องไปเอ่อต่อล้อต่อเถียงอะไรกับใคร แต่มั่นใจตัวเองอะไปแบบมั่นใจตัวเองไปแบบทื่อๆสำหรับคนอื่นเขาจะมองแบบ มันก็ไปแบบทื่อๆของมันอะพูด พูดยังไงมันก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องไปดูด้วยนะว่าคนที่เขาพูดนะเขาบอกมันมันมันตามจริงอย่างที่เขาว่าไหม สมมุติว่าเราผิดศีลธรรมเนี่ย เออเขาบอกเฮ้ยมันผิดนะ เออก็ต้องฟังเขาแบบนั้นนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรเลย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยอ่ะ ก็ไปต่อเถอะ ไปทื่อๆของเรานั่นแหละ เพราะมันคือ passion ของคุณ คุณกำลังทำตามสัญชาตญาณ และมันเป็น เป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามีความสุขด้วยอ่ะ มีความสุขสมองโป่ง จะคิดจะทำอะไรมันเหมือนโอ้โห มันมาจากไหนไม่รู้แม่หมอ มัน มันมีความฉลาดในจิต มันมี โปรเจกต์ต่างๆมากมายเลยที่อยากทำแล้วก็ไม่ใช่แค่อยากแล้ววางมันลงนะ คืออยากทำแล้วอยากทำจริงๆอะ ถึงแม้เวลาไม่เอื้ออำนวย แต่ก็ มันไม่เคยหายไปจาก ความคิดของคุณ สมมติคุณอยากที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ย หนึ่งอย่างเนี่ย เวลานี้ยังไม่เหมาะสมอะ แต่ความคิดนั้นอะ ไม่ว่าเวลาผ่านไปกี่วันกี่เดือนแล้วอะ มันก็ยังผุดขึ้นมาอีก มันก็ไอ้ความอยากทำเรื่องนั้น มันก็ยังไม่ได้หายไปไหน คุณอยากจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มันก็ยังไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง นี่แหละเขาเรียกว่าคุณกำลังทำตามสัญชาตญาณ คุณไม่ได้ให้ไฟของคุณหมดไป คุณไม่ได้ให้ passion ของคุณหมดไป แต่เพียงแค่เวลาและจังหวะมันยังไม่ลงตัว แต่คุณก็จะพยายามหาเวลาและจังหวะให้ลงตัวที่สุด พยายามทบทวนตัวเอง พยายามดูตัวเองนี่แหละเป็นหลักเก้าเหรียญน่ะ คุณพยายามดูตัวเองเป็นหลักเลยว่าเออฉันพร้อมเมื่อไหร่ ฉันจะไม่แบบ ปล่อยปละละเลยหรือผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่แบบนั้นแต่เพียงแค่เราไม่คุณไม่อยากทำให้กดดันตัวเองมากมายกับโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณทำแต่มันไม่เคยหายอ่ะมันไม่เคยหายแล้วเร็วๆนี้ล่ะ เร็วๆนี้ The Chariot คุณจะได้ทำ สามเหรียญ เร็วๆนี้คุณจะได้ทำในสิ่งที่ที่คุณคิด คุณจะได้ทำ เต็มตัวมากขึ้นกับ passion ของคุณ กับตัวตนของคุณ ถึงแม่หมอไม่แน่ใจนะว่าสิ่งนี้มันจะเป็น ตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือเปล่าแต่แม่หมอเชื่อใจว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณเลือกแล้วที่คุณจะทำ คุณเลือกแล้วที่คุณจะทำแม่หมอจะยกตัวอย่างถ้าถ้าสำหรับบางคนที่ฟังแม่หมอเราไม่เข้าใจ แม่หมอทำธุรกิจมาตั้งตั้งแต่จบอ่าตั้งแต่เรียนจบมาก็ก็ไปทำงานทำงานได้ไม่เท่าไหร่สองสามปีแม่หมอก็ มาทำธุรกิจส่วนตัวเลยทำธุรกิจส่วนตัวก็เราก็เลือกในสิ่งที่เราชอบ เรานำทางของตัวเองในสิ่งที่เราชอบ เราไม่ได้ไปบังคับตัวเองไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบและทุกคนก็เป็นแบบนั้น เวลาเราไปสมัครงานเราก็ต้องสมัครเออครั้งแรกอาจจะแบบเอองานอะไรก็ได้เอามาเหอะอะไรอย่างเงี้ยแต่งานครั้งแรกมันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราชอบอะไร หลังจากนั้นต่อไปเราจะเราจะตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าเราชอบทำอะไร แล้วเราก็จะทำในสิ่งที่เราชอบมันตลอด ถึงแม้มันยังไม่ใช่ตัวตนของเรา เนี่ยการอ่านไพ่การเอ่อเป็นผู้อ่านไพ่ยิปซีในช่อง YouTube เนี่ยแม่หมอไม่เคยมีอยู่ในหัว แต่เกี่ยวกับไพ่ยิปซีมันมีอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังไม่ได้ลงลงมือทำมันมันไม่เคยหายไปไหนตลอดระยะเวลา ตลอดระยะเวลาประมาณยี่สิบกว่าปี ที่แม่หมอเคยจับแล้วก็วางมันลงไป และได้มาทำในตอนนี้ในช่วงเอ่อสาม สามปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย ได้ลงเต็มที่แต่ก่อนที่แม่หมอจะมาลงเต็มที่เนี่ยแม่หมอก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นคือมันก็คือ passion ของเราเหมือนกันไม่ใช่ว่าเออแม่หมอมาอ่านไพ่ยิปซีคือแบบโอ้โหมันคือเราเกิดมาเป็นตรงนี้เราจะต้องยิปซีตลอดชีวิตมันอาจจะไม่ไม่ใช่ เราจะแบ่งความสุขความสบายใจของเราเราไม่ได้มีดีแค่อย่างเดียวแต่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งแต่เราก็สามารถทำหลายๆอย่างได้ คุณเข้าใจไหมเอ่ยแม่หมอพยายามยกตัวอย่างว่าแม่หมอทำธุรกิจแม่หมอชอบค้าขายแม่หมอชอบงานประดิษฐ์ประดอยชอบอะไรแบบเนี้ยเออแม่หมอก็จะทำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ยิปซีก็เป็นอะไรที่มันใช่เลยสำหรับแม่หมอคือคือเป็นอะไรที่ เพิ่มเหมือนจุดชนวนของ passion ในชีวิตตลอดเวลานั่นก็คือตัวตนของแม่หมอนั่นคือการค้นหาตัวตนเจอ นะคะแล้วก็แต่ก็ยังทำธุรกิจอยู่ก็เป็นประมาณนี้นะถ้าบางคนที่แบบว่าสงสัยว่าเออภารกิจจะต้องทำอะไรบางคนคิดว่าจะทำภารกิจอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่ต้องทำเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำฟังเสียงของหัวใจของตัวเองให้ดีว่าเราอ่ะมันไม่ใช่มีศักยภาพแค่แค่อย่างเดียวเรายังมีอีกหลายอย่างแต่เราอาจจะทำไม่ได้ดีที่สุดเท่าภารกิจของเราถูกไหมเข้าใจไหม อย่างแม่หมออ่านไพ่ยิปซีแม่หมอคิดว่านี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับแม่หมอแล้วล่ะมันคือตัวตนที่แท้จริงของแม่หมอแต่แม่หมอก็ทำอย่างอื่นไปด้วยมันคือความสุขมันคือความสุขที่ที่อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ การหาทรัพย์ การได้ส่งออกความรู้สึกดีๆที่มากกว่า ที่มากกว่าการได้อ่านไพ่ยิปซีเราสามารถทำได้หลายช่องทางมากๆนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่และสิ่งที่คุณกำลังจะเข้าใกล้ เข้าใกล้หรือใกล้เคียงความเป็นตัวตนของคุณมากที่สุด ให้สังเกต passion ของคุณนั่นแหละ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคคุณก็ยังพร้อมที่จะไปต่อ Death กำลังจะได้ transform ตัวเอง สองไม้เท้าแล้วก็ไปต่อเติบโตเห็นไหม Death กับสองไม้เท้าสองดาบเออสองดาบไม่ใช่สองไม้เท้า Death สองดาบแล้วก็ The Sun The Magician เดี๋ยวมาขยายสองดาบนะ อัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยนะแล้วก็ The Emperor มีพระอาทิตย์อีกแล้วคุณเห็นไหม ชีวิตคุณกำลังจะสดใสทำตามสัญชาตญาณฟังเสียงของหัวใจเฮ้ยนี่นี่ก็พระอาทิตย์นะ เออนี่ก็พระอาทิตย์แต่ว่าพระอาทิตย์อะตรงเนี้ย พระอาทิตย์ตรงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่ายังยังอยู่ในกระบวนการความคิด ยังมีความคิดที่ไม่แน่ใจอยู่ มาดูซิไพ่อยากบอกอะไร Transform สัญลักษณ์ infinity เยอะมาก สองเหรียญ ต้นไม้ The Empress ราชาถือไม้เท้า The Hierophant The World น่าสนใจเหมือนน่าสนใจนะน่าสนใจอีกแล้วแม่หมอจริงๆแม่หมอกำลังจะเจอคนที่กำลังจะได้เข้าสู่กระบวนการของตัวเอง คุณยังไม่แน่ใจ แม่หมอเกริ่นไปตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อสักพักนึงว่าอาชีพอ่ะมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง อยู่ในภารกิจแล้วเราเลิกทำอาชีพอย่างอื่นไม่จำเป็นนี่แหละคือสองดาบ นี่แหละคือสองดาบที่คุณจะต้องกล้าตัดสินใจแล้วโอ๊ยทำไปเถอะ ทำไปเถอะ เดี๋ยววันหนึ่งเราจะรู้เอง เหมือนคุณจะเอ่ออยากได้หัวกะทิอ่ะ เวลาคุณซื้อมะพร้าวขูดมาหรือคุณขูดมะพร้าวแล้วอ่ะ คุณก็คั้นไปเถอะ คั้นให้มันเหลือแต่หัวกะทิอ่ะ ก่อนที่จะได้หัวกะทิคุณก็จะต้องมีลูกมะพร้าวก่อน เนี่ยเหมือนกัน แม่หมอจะยกตัวอย่างว่าการที่เราจะรู้ตัวตนของเราจริงๆอะเราก็จะต้องทำเนี่ย จะต้องหาสิ่งที่เราชอบอะมันไม่มีใครที่ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบหรอก ก็จะมีแรกๆเท่านั้นแหละ จะมีแรกๆ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วเราเราทนทำไม่ได้ เอาจริงๆคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะ นั่นคือสิ่งที่คุณเลือก และคุณชอบมัน แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณจะรู้สึกอึดอัด และคุณจะหาวิธีการเปลี่ยนงานอยู่เสมอๆ นั่นคือสัญชาตญาณข้างในมันบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละ คุณเลยมีความรู้สึกว่าเออจะต้องไปสมัครที่ใหม่ แต่ที่ไม่ได้มีใครบอกหรอก แต่คุณแบบเออไม่ชอบอยู่ตรงนี้ คุณก็เปลี่ยน ไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นการที่แบบ ดูเหลาะแหละอะไรนะ แต่มันก็จะต้อง เข้าใจด้วยว่าเออฉันฉันเปลี่ยนมาหลายหลายๆที่ยกตัวอย่างเฉยๆฉันเปลี่ยนมาหลายที่แล้วฉันต้องการอะไรกันแน่ และหลังจากนี้ต่อไปถ้าฉันจะสมัครอีกฉันต้องสมัครในสิ่งที่ฉันชอบแล้วล่ะ ลองดู นั่นคือประสบการณ์ของคุณ มันคือส่วนที่คุณจะ ได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยอะ เอาจริงๆถ้า ถ้าไม่ติดว่าอายุแม่หมอแบบเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอก็อยากที่จะลองไปสมัครงาน ที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยบ้างเพื่อจะไปหาความรู้ เพื่อที่ไปหาความรู้เพื่อที่ไปหาประสบการณ์จริงๆโดยตรง เยอะมากๆเลยนะคุณแม่หมออยากที่เรียนศิลปะ แม่หมออยากเรียนศิลปะอยาก อยากเรียนทุกอย่าง <laughs> ที่มันเป็นงานสร้างการสร้างสรรค์ชิ้นงานผลงาน อยากจะโอ้เยอะแยะไปหมดเลยอะดังนั้นนะไม่ผิด ไม่ผิดที่เราจะ มีตัวตน ในหลายรูปแบบในการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้แต่เราไม่ทิ้งตัวตนของเราเราไม่ทิ้งสิ่งที่มันคือตัวเราเราไม่ทิ้ง passion ของเราที่เราเกิดมาทำสิ่งนั้นแล้วเราแบบ สบายใจที่สุดพอใจที่สุดดีที่สุดอะเราไม่ได้ทิ้ง คุณจะหาความรู้เพิ่มเติมได้ทุกเรื่องเลยพลังงานในวันนี้ติดอยู่นิดนึง ติดอยู่ตรงอีโก้ ติดอยู่ตรงอีโก้นะอีโก้คืออะไรอีโก้คืออัตตาอัตตาก็คือ เอ่อ การไปยึด เอาของพิเศษของตัวเองเอาไว้อะ ไม่ว่าจะเป็นความพิเศษในด้านไหนความพิเศษในเรื่องของฉันมีความสามารถเรื่องนี้มากๆเลยฉันฉันไม่น่าจะไปทำตรงนี้ได้หรอกเพราะฉันเคยเป็นเอ่อระดับ professional ในเรื่องนี้มาก่อนใช่ไหม และแต่การที่จะไปทำอีกอย่างนึงเนี่ยมันเหมือนเราเป็นเด็กอ่อนหัดฉันจะไม่เอาเด็ดขาดเลยฉันจะไปให้ใครเขาหัวเราะฉันไม่ได้อย่างเงี้ยนะไม่ไม่เอาตรงนี้ไม่ติดตรงนี้นิดเดียวถ้าคุณคิดแบบนั้นน่ะวางลงซะ เพราะคุณจะไม่ได้ความรู้อะไรใหม่ๆเลย คุณด้วยตัวของคุณด้วยจริงๆเนี่ยข้างในของคุณจริงๆเนี่ย คุณพร้อมรับองค์ความรู้ทุกอย่าง The Magician เหมือนนักวิทยาศาสตร์อะคุณจะเก่งทุกเรื่องอะถามตัวเองว่า ฉันจะเก่งแค่เรื่องเดียวเหรอ ไม่เลย คุณจะตอบว่าไม่ ฉันอยากเก่งทุกเรื่องที่ฉันชอบที่ฉันเลือก ใครที่จะมายัดเยียดให้ฉันไปเก่งในเรื่องอื่น ฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่เก่ง เพราะฉันไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย อืม ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นแหละ คุณลองดูตัวเองแล้วกัน ลองดูสัญชาตญาณ ลองฟังเสียงข้างในเป็นหลักเลยในวันนี้นะ อย่าไปฟังอีโก้มันมากนะ อีโก้มันมันทำให้คุณอึดอัด อัตตา มันทำให้คุณอึดอัด ว่าเออฉันไม่น่าละจะไปทำตรงนั้นตรงนี้ที่แม่หมอบอกว่าแม่หมออายุเยอะแล้วไปสมัครงานคือเขาไม่รับเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าแม่หมอเลือก คือเขาไม่รับแล้ว คนอายุจัดแบบใกล้ห้าสิบแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รับแล้วใช่ไหมล่ะเขาไม่อยากเอาไปเลี้ยงเนาะเออ ประมาณนั้น ก็คุณก็ประมาณนั้นเช่นกันนะ มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมแล้วกันเก้าถ้วย เก้าถ้วย เก้าเหรียญ เกือบเต็มแล้ว เกือบเต็ม เด็กถือถ้วย The World แล้วก็ The Hierophant กุญแจมีอยู่นะ keyword ของคุณในการใช้ชีวิตมีอยู่ ราชาถือไม้เท้า คุณจะทำทุกอย่างด้วยดี คุณจะทำทุกอย่างด้วยด้วย passion ของคุณแล้วมันจะประสบความสำเร็จอะมีใครเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้หรือเปล่า ถ้ามีใครบอกว่าคุณทำไม่ได้ แสดงว่าเขาคนนั้นน่ะทำไม่ได้ เพราะเขาจะเอามาตรฐานของตัวเองวัดเสมอ ว่าคุณทำไม่ได้ แต่คนที่เขาทำได้ เขาจะบอกกับคุณว่าลองสิ ลองสักตั้ง ดูซิว่าตัวเองมีศักยภาพมากแค่ไหน กับสิ่งที่ตัวเองจะทำ ถ้ามันไม่ดี ถ้ามันไม่ work ก็เปลี่ยน หาตัวเอง คั้นกะทิให้ได้หัวกะทิที่สุดสำหรับตัวคุณ จริงๆ โชคชะตาของคุณจะประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยล่ะ พื้นฐานตามไพ่ออกมาแล้วเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีความสุขกับมันด้วย ในตอนนี้กล้าตัดสินใจเท่านั้นเองไพ่ออกมาดีนะ ไพ่ออกมาดีหมดเลย คุณคุณกำลังจะได้ transform ตัวเองกำลังจะได้เปลี่ยนกำลังจะได้เปลี่ยนเข้าไปสู่ตัวตนที่เติบโตมากขึ้น ตัวตนที่ดียิ่งขึ้น เวอร์ชันที่ดียิ่งขึ้น ติดอยู่ตรงที่ว่าคุณอาจจะยังไม่แน่ใจ อาจจะยังไม่ยอมไม่ยอมรับความเก่งของตัวเองแม่หมอมีเทคนิคอีกเรื่องหนึ่งก็คือสนุกกับมันเถอะ สนุกกับชีวิต ถ้าคุณสนุกกับชีวิตนะ อีโก้และอัตตามันไม่ค่อย มันขึ้นไม่ได้อะเพราะความสนุกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอารมณ์และความรู้สึก ถ้าอีโก้อัตตามันจะทำให้คุณเครียด แบก มันเป็นแบก มันเป็น the แบก จะทำให้คุณหนัก แต่ถ้าความสนุก คุณสนุกในการใช้ชีวิตแต่คุณไม่ได้ซีเรียสหรอกว่า โอ้โห มันจะต้องแบบนั้น เข็นเคี่ยวกับตัวเองเกินไปอย่างเงี้ย แบบใช้ชีวิตแบบสบายๆ slow life แต่จริงจริงจังพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่า slow life แบบไปวันๆ ไม่ใช่ มีเป้าหมาย slow life แบบมีเป้าหมาย สนุกในระหว่างทาง สนุกกับ การดำเนินชีวิตการ move on ของตัวคุณเนี่ย คุณต้องสนุก ไม่ว่าอุปสรรคและปัญหามันจะอยู่ตรงหน้าขนาดไหน แต่แม่หมอเชื่อว่าในระหว่างทางที่คุณเดินเนี่ยนะ มีความสวยงามรอคุณอยู่ นั่นคือความสุข นั่นคือความสำเร็จ อย่างกับสมมติวันหนึ่งอะ เราหมดวาระจากโลกมนุษย์ใบนี้ไปแล้ว แล้วเรากลับไปสู่ที่เดิมของเราอะ แล้วญาติพี่น้องของเราอีกที่นึงนะก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เข้าไปสู่ เข้าไปอยู่บนโลกมนุษย์เป็นยังไงบ้าง โอ้ ฉันประสบความสำเร็จนะ ฉันไปอยู่ในจุดที่ฉัน เอ่อ ต้องการ เอ่อ ภารกิจหรือ passion ของฉันนะ ฉันประสบความสำเร็จ เออ แล้วทำยังไง คุณก็จะบอกเขาได้หมด เออ ในระหว่างทางนะ ฉันเจอตรงนั้นตรงนี้นะ ฉันวิอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเล่า นั่งเล่าให้เขาฟังแบบ คือยาวมากอะ ถ้าบนที่คุณมาเนี่ยจะมีกำหนดเวลาก็คุณคือนั่งกันนานเลยแหละ ในการเล่าประสบการณ์ชีวิตของคุณ คุณอยากจะมีประสบการณ์ชีวิตเพื่อไปเล่าสู่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณในอีกภพภูมิหนึ่งในอีกมิติหนึ่ง อันนี้คือ คือเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนตัวของแม่หมอ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่เชื่อตรงนี้ก็ฟังสนุกสนุก เผื่อวันหนึ่งแก่ตัว แก่ตัวอยากเล่าอะไรให้ลูกหลานฟังล่ะก็จะเออในระหว่างทางนะ เจอนั่นเจอนี่เป็นมหากาพย์เป็นหนังสือเล่มหนึ่งได้เลยอะ สำหรับคุณ คุณต้องเก็บประสบการณ์ทุกรายละเอียด มีความสุขแล้วก็สนุกกับมันเหมือนเราได้ฟังนิยาย เหมือนเราได้ดูนิยาย ได้ดูหนัง ได้ดูละครที่ ที่เป็น เอ่อ แฟนตาซี เราจะสนุกกับการใช้ชีวิตของหนังแฟนตาซีนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังที่ toxic ดราม่า เอ่อ อย่างเดียว อย่างกับหนัง ทุกวันเนี้ยหนังในประเทศไทยอ่ะ แต่ถ้าคุณดู ดู ดูหนังอื่นๆเนี่ย ในประเทศไทยก็มีนะ แต่ว่าเป็นหนังที่ toxic เอ่ย happy เอ่ย เอ่อ ความรู้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีครบรสอย่างเงี้ย ในระหว่างทางมีผิดหวัง มีเสียใจ มีเศร้า มีพลัดพรากนะ มี เอ่อ เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอคนใหม่ ได้เติบโตขึ้นเนี่ย หนังเขาก็จะบอกเราเสมอว่าทุก กระบวนการในหนังเรื่องนึงอ่ะ มัน มันได้อรรถรสทุกอย่างเลย ไม่ใช่ตบกันอย่างเดียว ไม่ใช่แบบทะเลาะกันอย่างเดียว ไม่ใช่ ถ้าหนังคุณภาพที่แม่หมอบอกไปเนี่ยนะ คุณจะได้รู้ว่า เออ ชีวิตคุณก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ไม้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติม ให้เวลากับสิ่งที่ต้องการ slow life อ่ะ ใช้ชีวิตแบบ slow life ที่แม่หมอบอกไปนะ แต่มีเป้าหมายนะ ไม่ใช่ไม่มีเป้าหมาย เป้าหมายคุณต้องมี คุณต้องแบบ เออ เดินเข้าไปสู่แบบ อุ๊ย ตรงนี้แสงพอดีเลย ให้อยู่ตรงแสงนะ ดูสวยงามมาก คุณกำลังเดินเข้าสู่เป้าหมายที่สำคัญในชีวิต ก็จง action ทำตามเป้าหมายของตัวเอง action ทำตามเป้าหมายของตัวเองนะ เดี๋ยวแม่หมอจะทำเป็นหน้าปกด้วย สวย ว้าว passion action passion แล้วก็ความต้องการ ไพ่สามใบนี้ออกมาบอกว่า คุณกำลังเฉิดฉาย คุณกำลังเฉิดฉายในการเป็นตัวละครหลัก ของคุณในโลกใบนี้ ใครจะเป็นตัวละครหลัก นอกจากเราล่ะ ใช่ไหม หนังของเราเรื่องของเรา การใช้ชีวิตเราคือตัวเอกของโลกมนุษย์ใบนี้ ไม่มีใครเป็นตัวเอก ถ้าคุณไปยอมให้คนอื่นเป็นตัวเอก คุณจะเล่น บทในโลกมนุษย์ใบนี้ได้แบบไม่เต็มที่ คุณจะอึดอัด คุณจะได้แต่ยืนมองชีวิตตัวเอง ดังนั้น พัฒนาตัวเอง คุณขึ้นเวที ของคุณแล้ว เวทีชีวิต ที่มันเกิดขึ้นกับคุณเลือก เวทีนี้คุณจะเล่นแบบไหน คุณจะเล่นบทละครแบบไหน พูดถึงหนังพูดถึงละครก็คือว่าทุกอย่างมันดู make sense ไปหมดเลย มันดูแบบภาพออกมามันก็ดูสมเหตุสมผลว่าพลังงานที่เข้ามามันเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณสร้างบทละครของชีวิตของคุณได้ คุณจะเลือกหนังดราม่า คุณจะเลือกหนังแอคชั่น คุณจะเลือกหนังไซไฟ คุณจะเลือกหนังอะไร ได้หมดเลยในชีวิตของคุณ คุณจะเลือกแบบ หนังโศก หนังเศร้า คุณก็เลือกได้ คุณตัดสินใจ ขาดความมั่นใจ คุณก็เลือกได้ สิทธิ์อยู่ที่คุณ ดังนั้นเราจะเลือกอะไรล่ะ จิตข้างในของเราทุกๆคนร้อยคนนะแม่หมอเชื่อได้ว่า ทุกคนต้องการความสุข ทุกคนต้องการอิสรภาพ ทุกคนอยากเป็นตัวของตัวเอง อยากเล่นบทที่ตัวเองชอบ ดังนั้นคุณเลือกบทของคุณเถอะ ถ้ามันเกิดทุกข์ใจเสียใจก็ออกจากบทนั้นซะ เล่นแค่ช่วงบางบางตอนเท่านั้น มีเป้าหมายที่สำคัญคือความสุขความสบายใจ เป้าหมายที่สำคัญของคุณในการใช้ชีวิต คืออะไรแล้วไปหามัน อย่าเข็นเคี่ยวกับตัวเองจนเกินไป บังคับตัวเองจนเกินไป จนทำให้รู้สึกเมื่อไรล่ะ พอเจออุปสรรคก็วีนเหวี่ยง โอ้ บางคนวีนเหวี่ยง ด่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด่ารอบตัวโทษทุกอย่างที่อยู่รอบตัวทั้งหมด จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ตัวเรานี่แหละ ไม่ต้องโทษใคร ไม่ต้องเหวี่ยงใคร เราเลือกแล้ว เราเลือกแบบนั้น ดังนั้นทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเราอ่ะ มันเกิดขึ้นเพราะเราเลือก ถ้าคุณยอมรับว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเราเลือก คุณจะ คัดสรรสิ่งที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้น คุณจะเลือกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้น ดังนั้นก็ให้เป็นไปตามนั้น เลือกสิ่งดีๆเข้ามา เลือกสิ่งที่คุณต้องการเข้ามา ทำในสิ่งที่คุณต้องการ และสนุกกับเส้นทาง ที่คุณเลือก อย่าไปกดดันตัวเองมากนัก สนุกกับมัน เหมือนกำไรคือความสำเร็จไป แต่ในระหว่างที่จะได้กำไรนี่คือการผลิตวัตถุดิบ แม่หมอเปรียบเทียบ ก็คือตัวคุณน่ะเหมือนวัตถุดิบชิ้นดี คุณจะผลิตวัตถุดิบที่ดีที่สุด ได้ยังไง อยู่ที่ตัวคุณ แล้วผลิตวัตถุดิบที่ดีที่สุดได้ยังไง ถ้ามีแรงต้านในใจว่าฉันทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่น ฆ่าแรงต้านนั้นซะ แล้วเธอจะมาบอกฉันว่าทำไม่ได้ทำไม ถ้าแรงต้านมันบอกเธอทำไม่ได้ คุณก็เถียงกับแรงต้านไปเลย แล้วเธอต้องการให้ฉันอ่อนแอเหรอ แรงต้านก็คือตัวตนของคุณ แรงต้านก็คือความคิดสมองส่วนหนึ่งของคุณ มันเป็นสมองส่วนที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ มันจะมีอยู่แล้ว แต่คุณกำหนดมันใหม่ได้ ถ้ามันต้านเข้ามา อัดเข้าไปว่าฉันได้ ถ้ามันต้านแบบว่าฉันทำไม่ได้หรอก โอ้โห เหตุผลร้อยแปดพันเก้าอ่ะ คุณนั่นแหละที่เป็นคนต้าน เหตุผลคุณก็หามา ดังนั้นต้องหาเหตุผลใหม่ ให้กบแรงต้านที่ไม่สนับสนุนการใช้ชีวิตของคุณ คุณจะต้องหาเหตุผลที่สนับสนุนการใช้ชีวิตของคุณ ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ บอกกับตัวเองทุกวันนั่นแหละ ฉันมีความสุข ฉันขอบคุณ ฉันได้เกิดมาในเป็นคนนี้ฉันขอบคุณ เราได้ขอบคุณตัวเองทุกวันทุกวัน ฉันจะประสบความสำเร็จ บอกให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวเราทุกๆวันเนี่ย คุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ และคุณจะฟังคำที่แม่หมอพูดวันเนี้ย ถ้าคุณทำได้ตามนี้นะ คุณจะแบบ เออ แม่หมอมันจริงอะ ไม่มีใครเปลี่ยนเราได้ ไม่มีใครเปลี่ยนชะตาชีวิตเราได้ เราเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเรา อันนี้แม่หมอการันตี การันตีจริงๆ จาก จากประสบการณ์ ไม่ได้เป็น ไม่ได้ คือส่วนหนึ่งก็มาจากหนังสือหลายๆเล่ม และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์จริงๆ ว่า เออ เรา เราไป เราไปทำตามสูตรจริงๆ เราไปเข้า เข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องจริงๆ มันจึงสำเร็จตามที่ ที่แบบฉบับที่เราต้องการจริงๆ ค่าแรงต้านนั่นแหละ พื้นฐาน พื้น พื้นฐานแรกเลย มันจะบอกเราไม่สำเร็จหรอก เราเป็นแค่แค่นั้น เราไม่กล้าหรอก อะไรอย่างเงี้ย คุณกล้า คุณทำได้นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็เป็นอะไรที่อ่อนโยน อ่อนโยนพอสมควร แล้วก็คุณอาจจะประสบความสำเร็จเพียงแค่ตัดสินใจให้ได้ ตัดสินใจให้ได้ว่าจะเลือกชีวิตแบบไหนเท่านั้นเอง คุณคือหนึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จ จำคำพูดของแม่หมอไว้ว่า คุณคือหนึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จ แน่นอนนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ เติบโตไปกับช่องของแม่หมอนะคะ แม่หมออาจจะพูดเสียงค่อยๆนิดนึง เพราะว่ามีหลายๆคนอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเขาจะตกใจคนนี้พูดอะไรอยู่คนเดียว โอเค ขอบคุณมากค่ะ